อ p ที่หกทักขปตาจะนิทุกขาพระยปตาจะนิพพยาโซกขปตาจะนิโซกาห้นตุสัเพปิปานิโนโเอตาวตาจะอัมให้สัมตัง ปุญญะสัมผะทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติธิสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธายะสี่ลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิละตาหนตุคัดชันตุเทวตาขต,ตาสัพเพพุทธาพระลับปตาปัจเจกัน ปเจก,กานันจะยังพระหลังอะละหันตานังจะเตเชนะรักขัางพันธิธามิสัพพโซหุนตุสัพพังสุมังขลังลักขั้นตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สดที่หุ่นตุนิรันตรงหุ่นตุสัพพังสุมังฆังรักขันตุสัพเพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสดที่หุ่นตุนิรันตรงหุ่นตุสัพพังสุมังฆังลักขันตุสัพเพเทวตาสัพพสร้างคานุภาเวนะสดที่หุ่นตุนิรันตรงด้วยอนุภาพแห่งสัจจะธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการ สาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอ้วยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทมนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอำหนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญวหว้ครู6-8ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประลิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด